คนเป็นเซียนพระนี่คบเป็นเพื่อนสนิทไม่ได้ จริงไหมพี่
มันก็ไม่เสมอไปอ่ะเบิ้ลไม่เสมอไป เพราะว่าทุกอาชีพทุกสาขามันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดี เราการที่เราดูพระนี่ดูพระแท้อย่างเดียวไม่ได้นะต้องตามพระเก้เลยนะเวอร์ชั่นใหม่ๆออกมาเป็นยังไงแบบไหนเพราะว่าเผลอเมื่อไหร่คุณโดนเมื่อนั้นแหละโดนกันทุกคน แต่ถ้าสมมติคุณขายพระเก้เข้าไปเนี่ยพระเก้องค์นั่นก็จะย้อนกลับมาหาคุณเหมือนกัน ครับวันนั้นคุณจะตอบเขายังไงคุณจะตอบว่าพ่อป่วยแม่ไม่สบายลูกต้องใช้เงินเนี่ย คุณก็จะขายให้เขาได้ครั้งเดียวปากต่อปาก
พี่แม็กสวัสดีครับ
ดีครับ
พี่แม็กเข้าวงการพระเครื่องเนี่ยได้ยังไงครับพี่
เริ่มมาจากพ่อเป็นคนชอบพระ เป็นคนเก็บสะสมมีอะไรเป็นนักอนุรักษ์พระเครื่อง
ครับ
ไอเราโตขึ้นมาเราแบบก็ได้แบบซึมซับจากพ่อ
กี่ปีแล้วพี่เข้าวงการ
ก็ตั้งแต่ปี 2542 23 24 ปี
23 ปีโหแสดงว่าโชคโชนแต่เด็กเลย
ครับ เริ่มแรกนี่เรายังไม่ใช่นักซื้อนักขายนะก็เป็นนักสะสม
ครับตอนแรกๆนี่ก็สะสมอย่างเดียวยังไม่ซื้อขาย
ใช่ ใช่ยังไม่ซื้อขายหวง
ยังไม่ทำกำไร
ใช่ยังไม่ทำกำไร
อ๋อ มีแรกๆก็ดูเก็บของเก๊ของจริงอะไรมั่วกันไปหมด
เริ่มแรกเราเล่นเป็นพระบ้านเราก่อน
พระบ้านเรา
อันดับแรกพระบ้านเราตอนนั้นก็
พระบุรีรัมย์
ใช่พระสายบุรีรัมย์
ครับ
เก็บทีแรกก็เก็บเป็นหลวงปู่สุข
เก็บหลวงปู่สุข
บางรุ่นที่ราคายังไม่สูงมาก
อ๋อ
แล้วก็เก็บเป็นหลวงปู่เม่า
หลวงปู่สุขหลวงปู่เม่า
ใช่
ครับ
ซึ่ง อย่างหลวงปู่สุขเราก็เลือกเก็บในรุ่นที่เราสามารถแบ่งค่าขนมมาเช่าไว้
เราไหว
ใช่แต่
ตอนนั้น
ครับ
เป็นเก็บอะไรพี่
ตอนนั้นนี่ถ้าเอาความไปประมาณปี 2542 43 เนี่ยตอนนั้นก็จะเน้นเก็บเป็นวัดป่าองค์50 บาท
50 บาท
หมายถึงถ้าเป็นเนื้อเหลืองนะ
รุ่
เนื้อ
นอะไรพี่
ผงเล็บมือออกวัดป่าหลังลงเรื่อยเนี่ยเป็นรุ่นนี้
รุ่นนี้ใช่ไหม
แต่ว่าเป็นเนื้อเหลือง
เนื้อเหลือง
เนื้อเหลืองคือเริ่มต้นเนื้อเริ่มต้น
20 กว่าปีที่แล้ว
องค์ละ50 บาท
50 บาท
ใช่เหมากันเป็นถาดๆตอนนี้ถ้าสภาพดีๆก็
<laughs> ตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่
5,000 อัพนะ
5,000 up
ใช่
50 บาทกลายเป็น5,000 up
ใช่
ผ่านมือมาเยอะไหมพี่ตอนนั้น
อุ้ยเมื่อก่อนนี่เหมากันเป็นหีบๆอะ
เราเริ่มได้มาซื้อขายจริงๆจังเนี่ยกี่ปีพี่หลังจากเริ่มศึกษาสะสม
มาซื้อขายเต็มตัวนี่น่าจะเริ่มประมาณปี 44 45 เพราะว่าตอนนั้นมีความคิดว่าแม่อยากได้ของที่มันแพงมากขึ้นไงเราก็จำเป็นจะต้องเอาไอ้ของที่เราเก็บเยอะๆอย่างสมมติเรามี300
อืม
400 องค์เนี่ยแบ่งออกมาสัก100 องค์เพื่อ นำทุนตรงนี้มาซื้อของที่
ขายองค์ถูกๆหลายๆองค์เพื่อซื้อองค์แพงขึ้น
ใช่
ใช่ไหม
ที่เรามีเยอะๆปู่เมา
เป็นหลวงปู่ซุกกับหลวงปู่หมุน อ๋อหลวงปู่ซุกกับหลวงปู่เมาสองรุ่น
อันนี้คือเริ่มแรกเอาในสิ่งที่เราสามารถมีของแท้ศึกษาได้หมายถึงเริ่มแรกที่เล่น
แสดงว่าเป๊ะเลยใช่ไหมดูแป๊บเดียวนี่หางตานี่รู้เลยใช่ไหมไม่ต้องจับ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกก็พอได้ <laughs> พอได้
ตอนนั้นที่พ่อพี่เก็บอ่ะที่เริ่มสะสมที่พี่แม็กซ์สะสมเห็นคุณพ่อเก็บเนี่ย พ่อเก็บเป็นพระอะไรครับพี่
คือพ่อเนี่ยแกจะเก็บเป็นพวกพระกรุถ้าหลวงปู่สุขนี่เก็บแต่รูปหล่อแล้วก็เป็นเนื้อหวานแล้วก็เหรียญรุ่นแรก อัปปากาแค่นั้นหมายถึงยุคคนรุ่นเก่าเขา จะเน้นพวกนี้
อ๋อ40-50 ปีที่แล้ว
ก็ย้อนกลับไปเมื่อตอนเราเล่นพระใหม่ๆเนี่ย
ครับคราวนี้ภาคอีสานเนี่ยในฐานะที่พี่แม็กเรียนพระมา20 กว่าปีเนี่ย เห็นตั้งแต่อดีตปัจจุบัน พี่แม็กมองว่าแนวทางในอนาคตนะครับ ภาคอีสานแนวโน้มจะเป็นยังไงพี่
อีสานนี่ถือเป็นตลาดใหญ่มากนะเบิ้ล พอหนึ่งประชากรเยอะพระเครื่องเนี่ยมีให้เลือกเก็บสะสมหลากหลายแล้วก็สังเกตดูดิเรามีตั้ง20 จังหวัดแล้วก็เกจิอาจารย์ยุคเก่าๆยุคลึกๆก็เยอะ ยกตัวอย่างพระอีสานตอนเนี้ยที่ดังติดท็อปเนี่ยอาจารย์ฟั่น
อาจารย์ฟั่น
สกลนคร
อืม
อย่างหลวงพ่อคูณ
อืม
วัดบ้านไร่โคราช
ครับ
สุรินทร์ก็มีหลวงปู่ดุล
อืม
บุรีรัมย์เราก็มีหลวงปู่สุข
อืม
หลวงปู่เม่าวัตถุมงคลท่านเนี่ยจำนวนเท่าเดิมแต่ว่าคนความต้องการสะสมมากขึ้น
ทำไมพระบ้านเราพระอีสานเนี่ยพี่ถึงราคาสู่พระภาคกลางไม่ได้
กำลังซื้อด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อพระภาคกลางเนี่ยองค์เป็นแบบ10
กำลังซื้อ
ล้าน100 ล้านเลยนะ
ใช่กำลังซื้อ
บ้านเรานี่มากสุดนี่หลักล้านนะ
หลักล้านก็มีณปัจจุบันดูอย่างเหรียญ19พ่อคูณสิ
อืม อืม
นะถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อทองคำ หลักล้าน
ล้านแล้ว
ใช่ถ้าทองคำนี่ หลายล้าน
รอบหน้าพี่แม็กเอามาโชว์หน่อยได้ไหม
<laughs>
เซียนที่เขา ประสบความสำเร็จที่อยู่ในอาชีพได้นานกับเซียนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จพี่แตกต่างกันยังไงพี่
จากประสบการณ์ตรงนะคือเซียนพระเนี่ยคือเราก็จะเห็นบางคนก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่คนที่สามารถดำรงอยู่ได้ ก็คือคนที่ รักษามาตรฐานของตัวเองได้
รักษามาตรฐาน
ไม่หลงระเริงไปครับเขาเรียกว่าไงพระเนี่ยบางที พอถึงเวลาถึงจุดหนึ่งเนี่ย มีความคิดว่า หาเงินง่าย
หาเงินง่าย
ก็เริ่มเขาเรียกว่ายังไงเริ่มแบบ ไม่ซื่อสัตย์อ่ะ
ไม่ซื่อสัตย์ ยังไงพี่ขยายความหน่อยขอเหตุการณ์เลย
ไม่จริงใจกับลูกค้า
อ๋อ
คนคนหนึ่งเนี่ยจะมาเช่าพระเราเนี่ยหนึ่งคือเขาเชื่อเรา
ครับ
ให้ความเชื่อมั่นเรา
อืม
เราก็ต้อง แสดงความจริงใจกับเขา
อ๋
บางคนเนี่ยเช่าไปเนี่ยถึงเวลาเขาต้องการที่จะใช้เงิน
อืม
หรือยังไงเนี่ย เราก็ต้องคอย support เขา
อืม พี่แม็กนี่ส่วนใหญ่เล่นเป็นสายพระบุรีรัมย์หมดเลยใช่ไหม
จะเน้นเป็นบุรีรัมย์แต่ว่าปกติก็จะเล่นเป็น พระบูชาเทวรูปด้วย แล้วก็เน้นเป็นสายอีสานโดยเฉพาะบุรีรัมย์
บุรีรัมย์เป๊ะเลย
เป็นหลัก
พี่แม็กเราคนข้างนอกที่เขาไม่มีความรู้เรื่องพระเนี่ยเขาบางทีเขามีพระนะเขาอยากขายเขาอยากดู แต่เขาไม่กล้าให้เซียนดูเพราะกลัวเซียนแบบสมมติพระองค์ละแสนอย่างเงี้ยเขากลัวองค์ละแสนเราซื้อองค์ละพันสองพันอย่างเงี้ยพี่ มีวิธีแก้ไหมสำหรับคนภายนอกที่แบบอยากขายพระหรืออยากให้ดูพระ
อุ้ยสมัยนี้นี่มันทุกคนแทบจะมีโทรศัพท์
อืม
Google เลย
อืม
เดี๋ยวนี้สื่อมันเปิดกว้างทำการบ้านมาก่อน
อืม
ไอ้เก้แท้ว่ากันทีหลังทำการบ้านเรื่องราคาก่อนว่าพระของคุณเนี่ยประมาณเท่าไหร่
อืม
คือถ้าสมมติถือมาหาเซียนเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเป็นพระแท้ เขาซื้อแน่นอน ถ้าราคาได้กัน
ใช่ไหม
คือความพอใจทั้งสองฝ่ายคือคุณพอใจเซียนที่เช่าไปออกต่อเนี่ยไปต่อได้ ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยนะ ขายใครก็ได้ อันนี้ประสบการณ์เป็นอย่างนั้น
อืม พระแท้ขายใครก็ได้
ขายใครก็ได้
ให้เอาเกณฑ์ขายเป็นที่ตั้ง
ใช่เพราะว่าพระแท้ใครก็ต้องการ
อืม บางทีเขาไม่รู้ราคาเลยพี่
ก็ Google ไงกดเลย
แต่เราดูไม่รู้นะพี่ว่ามันสวยหรือไม่สวยอย่างเงี้ย เราไม่มีรายละเอียดเราไม่มีความรู้เท่าเซียนอย่างเงี้ย
หาที่ปรึกษาที่แนะนำที่ดี
มันแสดงว่าต้องไว้ใจเซียนคนนั้นได้แล้วพระตรงสายกับพระไม่ตรงสายอย่างเงี้ยครับพี่เวลาไปขายเนี่ยแตกต่างกันไหม
ใช่
เช่น ผมถือพระสุพรรณมาขายพี่แม็กพี่แม็กอะเก่งพระบุรีรัมย์แม่นพระบุรีรัมย์แต่ผมถือพระสุพรรณมาขายพี่แม็กซึ่งอยู่บุรีรัมย์ก็ผมถือไปสายตรงสุพรรณเนี่ยการซื้อกับราคามันจะแตกต่างกันไหมพี่
อืม ถามว่าแตกต่างไหมนิดหน่อย นิดหน่อย
แสดงว่าต้องดูคน
ใช่ นิดหน่อย
แสดงว่าเซียนพระนี่ต้องไว้ใจกันเลยเลยขายกับใครเนี่ยใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม คนเป็นเซียนพระนี่คบเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทไม่ได้ จริงไหมพี่
มันก็ไม่เสมอไปอ่ะเบิ้ลไม่เสมอไป เพราะว่าทุกอาชีพทุกสาขามันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดี
อืม
คนจริงใจคนหลอกลวงมีทุกสาขาอาชีพ
แสดงว่าคบได้
ก็คบได้ปกติเซียนพระก็เป็นมนุษย์ เหมือน <laughs> เหมือนพวกเราเนี่ย
อืม
แต่ว่าเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เทคนิคการซื้อเทคนิคการขายบางคนกว่าจะซื้อพระเขาได้องค์หนึ่งเดี๋ยวโหแม่งติ เก่งเหลือเกิน
เพื่อราคาจะได้ลง
ใช่
อืม
ก็ถึงว่าถ้าสมมติเรามีความสนใจอะไรเงี้ยพยายามทำการบ้านเยอะๆถ้าเรารักในการที่จะเก็บสะสมพระ เดี๋ยวนี้มันมีสื่อให้เราศึกษาเยอะแยะไปหมด มันไม่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยที่จะต้อง ขวนขวายด้วยตัวเองต้องแบบตื่นตีสองตีสามถือไฟฉายไปเดินหาเงี้ย เดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์เครื่องเดียวทำได้ทุกอย่าง
ถ้าผมอยากเป็นเซียนยังไงพี่ ผมอยากเข้าวงการพระผมอยากมีเงินใช้สักเดือนละแสนผมมีทุนสัก30,000เป็นไปได้ไหมพี่ผมต้องเริ่มยังไง
ก็เก็บให้ถูกทาง
เก็บยังไงผมจะรู้ได้ไงว่าเก็บถูกไม่ถูกพี่
ก็ศึกษาจากคนที่มีความรู้ที่เขามีมาตรฐานช่วยแนะนำ
ทำไมพระบางรุ่นนะพี่ราคาเนี่ยอยู่ดีๆกระโดดมาแบบจากหลักร้อยเป็นหลักหมื่นเลยไงพี่
ความต้องการสูงไง เหมือนแบบเวลาเราดูทีวีอย่างเงี้ยใช่ไหมข่าวเขาชอบเสนอว่าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ย ผู้เกิดเหตุนี่ มีหลวงพ่ออะไร เนี่ยปุ๊บ กระแสมาความต้องการมา พระก็ ราคาสูงกระโดด
ถ้ากระแสมาผมเล่นพระกระแสด้วยเลยไหมดี
ได้ก็เล่นได้หมายถึงแต่ว่าเราต้องเขาเรียกว่ายังไงเล่นพระกระแสนี่ต้องเร็วนะสมัยใหม่
เร็ว
เร็ว
เร็วยังไงพี่
เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราหันมาเล่นพระเนี่ยเราเล่นเพราะอะไรเล่นเพราะขายเอาตังค์
อืม
หรือเล่นเพราะเองศรัทธา
เอาขายเอาเงินก่อนพี่
ขายเอาเงินเล่นพระกระแสดี
ดี
ดีแต่เองต้องเปรี้ยวอ่ะ <laughs> ภาษาบ้านเอง
เดี๋ยว
แม่น
ซื้อขายให้ไป
ใช่
ถือนาน
เล่นคือหุ้นน่ะ
อ๋อถ้าถือนานหุ้นกระแสร่วงเลย
ล่วงปุ๊บอะติดดอยเอาภาษาหุ้น
ติดดอยก็ถือไป
<laughs> แม่น แม่น
ขายขาดทุนไป
ใช่
อ๋อเพราะว่าขึ้นบ่อย
หรือว่ามีทางหนึ่งเก็บไว้รอรอบ
รอร
รอรอบ
อบจะมาไหมพี่
อันนี้ก็ไม่มีใครคาดการได้
แล้วถ้าเก็บสะสมแบบศรัทธาพี่
เก็บแบบยาวๆเก็บในเกจิที่เรารักเราศรัทธาเบื้องต้องมองว่า รักหลวงพ่ออะไรบางทีอย่างพี่เอาพี่เป็นตัวอย่างก่อน พี่นี่ก็คือญาติพี่น้องพี่นี่เขาจะ นับถือศรัทธาหลวงปู่สุข หมายถึงมันตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยมีประสบการณ์กันมาไอเราก็ซึมซับมาแล้วก็ได้เห็นของจริงบ่อยจากพ่อก็ทำให้เราเกิดความที่ว่าอยากจะสะสม เนี่ยก็ทำให้เรารักในหลวงปู่สุขส่วนหนึ่งก็คือพระในพื้นที่บ้านเรานางรองเราก็มีหลวงปู่เม่าเนี่ยซึ่งอายุไม่หนีกันความเก่งก็ไม่หนีกัน
พระที่พี่แม็กเคยขายได้ราคาสูงสุดแล้วก็หรือว่าเป็นองค์ที่ประทับใจอย่างเงี้ยพี่มีการขายขั้นไหนที่ประทับใจมากๆไหม
ที่ประทับใจเอาที่ไอ้ขายอ่ะมันขายหลายองค์ไอ้ราคา7 หลัก6 หลัก7 หลักเนี่ยขายเยอะแต่ที่ประทับใจนี่คือความใฝ่ฝันเราเนี่ย เมื่อตอนเด็กๆเนี่ยเคยใฝ่ฝันว่าอยากมีสมเด็จผ่านมือ
สมเด็จ
มาอะไรก็ได้ไม่ต้องถึงวัดระฆังบางขุนพรหมแต่ขอให้เป็นตระกูลสมเด็จเนี่ยแล้วก็เคย มีเคสซึ่ง ได้วัดเกตองค์หนึ่ง
วัดเกต
สมเด็จวัดเกตชัยโย
ครับ
เนี่ยอันนี้คือเคสที่ประทับใจ
อยู่ไหมพี่ไปแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ถ้าอยากสะสมพระบุรีรัมย์เนี่ยพี่ มีอะไรน่าสะสมน่าเล่นแล้วพี่แม็กมองว่าแนวโน้มเนี่ยกำไรแน่นอนผ่านไปสัก 4-5 ปีเนี่ย
อันดับหนึ่งก็ต้องหลวงปู่สุขวัดโพไซทองอยู่แล้ว
หลวงปู่สุข
อันดับหนึ่งเลยนะแต่ถ้าสมมติคุณคือคนที่เก็บพระหรือชอบพระเนี่ยแน่นอนแหละเขาก็มีหลากหลายอาชีพอย่างเดี๋ยวนี้เด็กน้อยก็หันมาชอบเอาตัวเราเป็นเกณฑ์ตอนเราเด็กๆอย่างเงี้ยเราจะไปซื้อรูปหล่อหลวงปู่สุขอะตอนนั้นณตอนที่เหรียญพระใหม่ๆองค์ 2-3 หมื่นเนี่ยตอนนั้นนะเราไม่มีกำลังแต่ด้วยความศรัทธาอะไรที่ท่านเสกอะดีหมดอยู่ที่กำลังเรา
พระอีสานแล้วพี่ขออีกสัก3 รูป
พระอีสานถ้าสมมติสากลหน่อยก็อาจารย์ฟั่นหลวงพ่อคูณหลวงปู่ดุล แต่เด็กสมัยใหม่บางทีเดี๋ยวนี้นี่เขาชอบเล่นเป็นพระใหม่พระใหม่เยอะไปหมดพระใหม่ในอีสานนี่เก่งๆเยอะต่างชาติก็ต้องการ
แล้วเราจะรู้ได้ไงพี่ว่าเราซื้อพระกระแสไหนจะขึ้นแรงกระแสไหนจะขึ้นไม่แรง
ดูทีมงานสร้างดูผลงานเขาสังเกตดูจากรุ่นก่อนๆที่เขาทำมาแต่
อันนี้คือแนะนำสำหรับน้องๆที่ไม่มีทุนเลย
ใช่แต่
มีทุนหลักพันหลักหมื่นแต่อยากได้ขายพระหลักเยอะๆให้ดูอย่างนี้เอา
ถ้ารักในพระใหม่นะดูศึกษาทีมงานเอาอย่าให้ชี้นำเลย
พี่ผมเคยได้ยินมาในเรื่องของคำว่า สวดพระ คนภายนอกไม่เข้าใจอ่ะพี่
สวดพระนี่มันมีหลายกรณี สวดซื่อสวดเตะตัดขาสวดอิจฉาสวดซื่อนี่มันเป็นเทคนิคของเซียนน่ะก็คืออยากจะต่อรองราคาเขาแต่ใช้วิธีติองค์นี่ตรงนั้นไม่สวยจมูกบี้ตรงนี้บินเพื่อให้ได้ราคาที่ต้นทุนที่ต่ำลงแต่สังเกตดูไหมทำไมเวลาขายองค์นี้สุดยอดที่หนึ่ง
ไม่มี
<laughs> อันนั้นเป็นเทคนิคการขายของเขาเราก็ต้องศึกษาต้องทันเกม
แล้วมีสวดอะไรอีกนะพี่
สวดอิจฉาไงสวดอิจฉาสวดเตะตัดขา
สวดอิจฉา สวดอิจฉายังไงพี่
ส่วนน้อยเป็นบุคคลส่วนน้อยก็คือลักษณะอิจฉาริษยาเห็นเขาขายพระได้มีลังดีสวดเพื่อให้ลูกค้ามีความลังเล สวดเอาลูกค้าเขา
อ๋อ
แต่ว่าทำมืออาชีพเขาไม่ทำกันเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยมีแล้วมั้ง
เราสวดเตะตัดขาพี่
ก็สกัดดาวรุ่งไงหมายถึงว่าคนที่ยังไม่แข็งเพิ่งหันมาเล่นใหม่ๆสวดให้ลังเลสวดให้ไขว้เขวให้รั่ว
ไม่มั่นใจว่าของแท้หรือของปลอม
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้น สุดท้ายมันก็วนกลับมาตรงที่ว่าก่อนคุณจะมาศึกษามาเล่นถ้าเล่นแบบจริงจังนะคุณต้องทำการบ้านคุณต้องเป๊ะในระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาไม่ว่าจะเป็นเอาให้รู้ก่อนเนี่ยพระอันนี้รุ่นไหนพิมพ์ไหนศึกษาอย่างนี้ก่อนนะขั้นแรกเก้แท้คอยมาศึกษาตาม
คือโดยปกติทุกคนน่ะทุกคนอยากซื้อของดีราคาถูกแล้วเวลาขายของก็อยากขายของให้ได้แพงที่สุดอยู่แล้ว เรามีวิธีเลือกเซียนดูเซียนยังไงพี่
คุยกับเขาพี่เชื่อว่าคนทุกคนน่ะไม่มีใครโง่หรอกแต่แค่อ่อนประสบการณ์เฉยๆคนเราเนี่ยมันทันกันคุยกันคุยอะไรเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าเซียนคนนี้จริงใจเซียนคนนี้เหลี่ยม พี่ว่าอย่างนั้นนะคนคบได้คบไม่ได้นี่อุ้ยเราโตๆกันแล้วพอได้ไปคุยไปสัมผัสหรือว่าคบจริงๆพี่เชื่อว่าทุกคนไม่มีใครโง่
เด็กยุคใหม่เนี่ยต้องการเข้าวงการพระเครื่องเนี่ย เยอะมากเลยเนาะพี่แม็กมี คำแนะนำในการใน mindset ในการเล่นพระยังไงไม่ให้ประสบความสำเร็จคนที่จะเข้ามาวงการ
หนึ่งก็คืออย่าโลภอย่าเอาเงินเป็นที่ตั้งเล่นในสิ่งที่ครูบาอาจารย์เขาเล่นกันมา อย่าไปเปลี่ยนประวัติอย่าไปสร้างรุ่นของตัวสร้างรุ่นใหม่ขึ้นมามโนขึ้นมาเองมาดัดยัดเล่นกัน
อะไรอีกพี่
เล่นตามที่ครูบาอาจารย์เขาเล่นกันมา
แล้วอะไรอีกพี่
รักษามาตรฐานตัวเองนะไม่ใช่ว่าเริ่มจากตอนเริ่มนี่ดีแล้วแต่คราวนี้พอคนเริ่มรู้จักเริ่มอะไรเริ่มคิดทำอะไรพี่เลน ซ่อมพระขาย อย่าทำ
มีสองอย่างนี่ใช่ไหมพี่มีอะไรอีกไหม
มันก็หลากหลายแหละถ้าจะให้พูดนะพูดยังไงก็ไม่จบอะ กลโกงทุกสาขาอาชีพ
เคยขายพระในราคามากสุดเนี่ยพี่เท่าไหร่
7 ลักก็เคยขาย
เป็นพระอะไร
สมเด็จนี่ที่พูดมาเบื้องต้นหลวงพ่อคูณ19ทองคำก็เคยขายตอนนั้นขายไปในช่วงปี
อ๋อ
2553 ตอนนั้น ปล่อยไปอยู่2 ล้านกว่าตอนนี้เป็น10 ล้านแล้ว
เสียดายนะ
นี่แหละเป็นสิ่งที่จะเล่าให้คนรุ่นหลังฟัง
อ๋อ
มันจะเป็นตำนาน
เป็นเรื่องเล่าเนาะ
ใช่เป็นเรื่องเล่ามันเป็นความภูมิใจของเราด้วยข้างหนึ่งพระราคาขนาดนี้เคยอยู่ในมือเราคืนนึงก็ยังดีวันเดียวก็ยังดีก็เป็นสิ่งที่จะมาเล่าให้คนรุ่นหลังฟังได้เด็กน้อยรุ่นใหม่ เล่าในฐานะคนที่ชอบพระเป็นรุ่นพี่แนะนำได้
เราถ้าแบบน้องๆหรือว่าคนที่ไม่มีความรู้มา ขอคำปรึกษาพี่แม็กอย่างเงี้ยได้ไหมถือพระมาเลยแบบพี่สอนผมดูหน่อยอย่างเงี้ย
ยินดีแนะนำในสิ่งที่ถูกต้องแต่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ สุดแล้วแต่คุณอันนี้บังคับกันไม่ได้เราก็สามารถแนะนำได้ในสิ่งที่เรารู้ประสบการณ์ที่เราผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างนะพอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยประสบการณ์จะสอนตัวคุณเองทุกอย่างบางทีเนี่ยเหมือนเราเนี่ยตอนเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยพ่อแม่เราบอกอะไรเราฟังมั้ยล่ะฟังครับครับทำไหมไม่ทำแต่คราวนี้พอไปเจอกับตัวเองโอ้ มานั่งคิดจริงนี่หว่าที่แกพูดเนี่ยนี่แหละประสบการณ์มันจะสอนเราเอง
ข ถามคำถามยอดที่คำถามหนึ่งเคยเจอพระเก๊ไหม
โอ้ยประจำเผลอไม่ได้แบบเราการที่เราดูพระเนี่ยดูพระแท้อย่างเดียวไม่ได้นะต้องตามพระเก้เลยนะเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ยออกมาเป็นยังไงแบบไหนเพราะว่าเผลอเมื่อไหร่คุณโดนเมื่อนั้นแหละโดนกันทุกคน ใครไม่โดนก็คือพวกไทเกอร์ไม่โดนแน่
ไทเกอร์ไงพี่
ก็คือคุณไม่เคยซื้อพระด้วยตัวเองไง คุณต้องขอถือเขาขายอย่างเดียวเนี่ยซับวงการพระเขาจะเรียกว่าไทเกอร์คุณไม่โดนแน่แบบเนี้ยแต่คุณก็ไม่เก่งแน่เหมือนกันคุณก็ต้องยืมจมูกคนอื่นเขาหายใจตลอดเวลา
พระก็บ้านเหรอพี่ผมมีพระปู่ย่าตายายเนาะเงี้ยผมส่งให้พี่แม็กเช็คได้ไหม
ได้ ถ้าเป็นพระบุรีรัมย์นี่เราสามารถออกใบการันตีได้ของชมรมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดบุรีรัมย์ มีใบการันตีให้ ส่งมาที่ทำการของชมรมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดบุรีรัมย์ทุกสาขาติดต่อได้เลยครับที่ศูนย์พระเครื่องมาตรฐานทั่วจังหวัดบุรีรัมย์
ทักไลน์พี่แม็กได้ไหม
ได้ครับทักไลน์ทักเฟซส่วนตัวได้เลยครับถ้าเป็นพระไม่แท้ผมไม่คิดเงินด้วยสถาบันอื่นเขาคิดนะขอแค่เช็คอะเช็คปุ๊บคิดปั๊บผมไม่คิดแท้ถึงคิด
ส่งมาเลย
ให้พิเศษเลย
พี่แม็กถ้าผมหรือว่าคนที่ไม่รู้จักพระเครื่องเนี่ยถือพระในบ้านปู่ย่าตายายมาหาพี่เนี่ยผมมั่นใจได้ไหมว่าพี่จะไม่เหยียบหัวผมอ่ะพี่จะไม่ขายซื้อพระลักร้อยไปขายลักแสนลักล้าน
คำถามนี่ก็คือเนี่ยที่กำลังจะบอกว่ารักษามาตรฐานของตัวเองมันเป็นยังไง คือถ้าสมมติเราไปเหยียบหัวเขาไปกดเขามันก็ซื้อขายกันได้ครั้งเดียวคือเราไม่มีความจริงใจกับเขาจริงๆแล้วการซื้อขายเนี่ยมันขอแค่อย่างเดียวนะทำมืออาชีพนะคุณพอใจผมไปต่อได้เหมือนเนี่ยเบิ้ลถือผ้ามาขายพี่เบิ้ลพอใจ พี่ไปต่อได้ขอแค่นี้
จบเลย
แต่ถ้าสมมติเบิ้ลไปรู้ทีหลังว่าพระเขาเล่นกันเป็นแสนทำไมให้หมื่นเดียวเอง ครั้งต่อไปจะมาขายพี่ปะล่ะ
ไม่โจมตีด้วย
ใช่ไง แต่ทำไมพี่ถึงอยู่ตรงนี้มาได้แล้วทำไมคนที่สายที่ส่งของหรือลูกค้าที่ซื้อของขายของกับพี่ก็ทำไมยังอยู่กันมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะเรามีความจริงใจต่อกันแฟร์กับเขาบางทีนะลูกค้าที่หน้าใหม่เลยนะมากับบ้านเนี่ย มากับร้านพี่เนี่ยเขาลังเลอ่ะพี่บอกให้เขาน่ะไปแห่รอบจังหวัดก่อนรอบนึงแต่พี่ประกันราคาให้ราคานี้ถ้าคุณขายได้สูงกว่านี้คุณขายเลยแต่ถ้าขายไม่ได้เอามาขายผมราคานี้พี่ให้โอกาสเขาถึงขนาดนั้นนะไม่กลัวเสียหน้าพระด้วยเพราะว่ามั่นใจว่าพระแท้ขายใครก็ได้
ในฐานะที่พี่แม็กอยู่ในวงการพระเครื่องเนี่ยมาตั้งแต่เด็ก20 กว่าปีเนี่ย พี่แม็กได้ข้อคิดอะไรจาก การเป็นเซียนแล้วก็อยู่ในวงการพระเครื่องเนี่ยพี่
เราจะปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้ว่าหนึ่งตอนนี้เราเป็นนักขายไปแล้วเป็นนักซื้อขายเป็นอาชีพอ่ะเป็นอาชีพที่ทรงพลังมากนะวงการพระเครื่องเนี่ยอาชีพที่ไล่ปริญญา เขาว่ากันอย่างนั้นนะ
อืม
เราได้เจอคนหลากหลายรอยพ่อพันแม่ยันสามล้อยันมหาเศรษฐีนะคนชอบพระเล่นพระนะได้เจอคนหลากหลายได้มีประสบการณ์หนึ่งก็จะนำพาสิ่งดีๆมาให้เราแล้วก็สิ่งไม่ดีก็มีก็ทำให้เราได้รู้ว่าเป็นประสบการณ์ว่าเราคบคนแบบนี้จะเป็นยังไงสองวงการนี่ก็เอาของขวัญมาให้เราเหมือนกันเอาคนดีมาให้เราคนดีที่เกื้อหนุนกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าเราทำดีพี่เชื่อว่ายังไงท่านก็ช่วยเราไม่มีอด
ครับ คำถามสุดท้ายแล้ว อยากฝากหน้าใหม่แล้วก็น้องๆแล้วกันขอข้อคิดแล้วกันว่าจะเข้าวงการพระควรมีแนวคิดหรือข้อคิดยังไง
ซื่อสัตย์ ถ้าใครที่เรียนพระแบบมีมาตรฐานอยู่แล้วก็ขอให้น้องๆเนี่ยยึดตรงนี้ไปตลอด ไม่มีอดพวกคุณก็จะอยู่กันได้ยาวๆ
ไม่มีอดแม็กการันตี
ไม่มีอด การันตี
อืม
คุณจะอยู่กันได้ยาวๆคือให้รู้อย่างหนึ่งว่าจากประสบการณ์เนี่ยคุณขายพระอะไรกันไปเนี่ยสักวันหนึ่ง พระที่คุณขายมันจะย้อนกลับมาหาคุณแน่นอนถ้าพระแท้ย้อนกลับมาหาคุณคุณก็ไปมีกำไรอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าสมมติคุณขายพระเก้เข้าไปเนี่ยพระเก้องค์นั่นก็จะย้อนกลับมาหาคุณเหมือนกัน ครับวันนั้นคุณจะตอบเขายังไงคุณจะตอบว่าพ่อป่วยแม่ไม่สบายลูกต้องใช้เงินเนี่ย คุณก็จะขายให้เขาได้ครั้งเดียวปากต่อปาก
โอเควันนี้ก็เต็มอิ่มเลยเดี๋ยว EP หน้าพี่แม็กมีของอะไรมาโชว์ด้วยนะ
ได้
วันนี้ขอบคุณพี่แม็กมากนะครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ